พอเทสเซียได้เห็นคนที่อยู่ตรงหน้าของเธอแล้วก็ได้ถามไปแล้วครับว่าอาเธอร์นั่นเธอเหรอซึ่งคนในทีมสำรวจที่เห็นเช่นนั้นก็ต่างพากันงงละครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ทันใดนั้นมันก็ต้องทำให้ทีมสำรวจต่างท่าป้องกันขึ้นกันอีกครั้งเพราะจู่ๆซิวี่ก็ได้กระโดดเข้ามาเทสเซียด้วยความคิดถึงซึ่งดาโก้ที่เห็นเช่นนั้นจึงได้รีบบอกให้เทสเซียระวังตัวเอาไว้ก่อนทันทีแต่เทสเซียก็ได้บอกกับโดโก้ไปว่าไม่เป็นอะไรเธอเป็นพวกเดียวกับเราแต่โดโก้ก็ไม่ได้ฟังที่เทสเซียพูดมาเลยล่ะครับเขาจึงได้หันดาบไปทางอาเธอร์แล้วก็ได้ถามอาเธอร์ไปว่าเฮ้ยแกเป็นใครบอกฉันมาเดี๋ยวนี้อาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้ชักดาบออกมาจากร่างอสูรสัตว์มานาล่ะครับแล้วก็ได้ลุกขึ้นแล้วก็โดดลงมาข้างล่างซึ่งพวกคาเลียที่เห็นเช่นนั้นก็ได้ตั้งท่าป้องกันกันทันทีแต่อาเธอร์ก็ได้บอกกับพวกเขาไปแล้วครับว่าไม่ต้องกลัวไปหรอกฉันเป็นพวกเดียวกับพวกนายนั่นแหละเฮเลนที่เห็นเช่นนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับเธอจึงได้ตะโกนบอกอาเธอร์ไปว่าอาเธอร์นายกลับมาแล้วอย่างนั้นเหรอฉันดีใจจริงๆเลยพร้อมกับได้เข้าไปกอดอาเธอร์ด้วยความคิดถึงทันทีสแตนาที่ได้เห็นอาเธอร์ตัวเป็นๆแล้วก็ได้แต่คิดละครับว่านั่นคืออาเธอร์ที่ท่านเทสเซียพูดถึงบ่อยๆอย่างนั้นสินะแต่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมท่านเทสเซียถึงดูไม่ค่อยดีใจที่ได้เจอเขาเลยล่ะแต่ในระหว่างที่พวกเฮเลนกำลังเข้าไปหาอาเธอร์ด้วยความดีใจกันอยู่นั้นโดโก้ก็ได้พูดตามหลังขึ้นมาแล้วครับว่าเฮิมขอโทษทีนะที่ต้องขัดจังหวะพวกเธอนะแต่เรามีเรื่องด่วนที่ต้องจัดการมันเกิดอะไรขึ้นที่นี่อย่างนั้นเหรอเพราะตัวของฉันเองก็ยังไม่ได้รับรายงานมาว่าจะมีหน่วยเสริมมาช่วยในการปฏิบัติการครั้งนี้อาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้บอกกับโดโก้ไปแล้วครับว่ามันก็น่าจะเป็นแบบนั้นล่ะครับเพราะผมมาที่นี่ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยซึ่งตัวของผมเองก็ไม่คิดว่าจะถูกว้าไปอยู่กลางดงอสูรซะขนาดนี้โดโก้ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้ถามอาเธอร์กลับไปแล้วครับว่าอะไรนะนายจะบอกว่าอสูรทั้งหมดนี่นายเป็นคนจัดการมันคนเดียวอย่างนั้นเหรอเฮ้ยมันมีอสูรกลายพันธุ์ระดับ S ด้วยนะอาเธอร์ที่ได้ยินโดโก้พูดมาแบบนั้นก็ได้บอกกับโดโก้ไปแล้วครับว่าแล้วคุณเห็นว่ามีคนอื่นอยู่กับผมด้วยไหมล่ะส่วนทางด้านสมาชิกหน่วยสอดแนมคนอื่นๆที่ได้ยินเช่นนั้นก็ต่างพูดกันในแซดเลยละครับว่าเขายังเป็นเด็กอยู่เลยนะพวกเราก็จะบุกมาถึงที่นี่ต้องยกกองทัพจอมเวทและเตรียมตัวมาเป็นอาทิตย์เลยเด็กคนนั้นเป็นใครเนอะมันเป็นไปได้ด้วยอย่างนั้นเหรอที่เขาจะจัดการเจ้าพวกสัตว์อสูรได้ด้วยตัวคนเดียวนะแต่ว่าออร่าของเขาก็ไม่ธรรมดาจริงๆนั่นแหละแต่ทางด้านของสแตนัสก็อดสงสัยไม่ได้ละครับเขาจึงได้ถามอาเธอร์ไปว่าแล้วดวงจิตของพวกมันล่ะครับไปไหนหมดแล้วอ๋อถ้าเป็นเรื่องนั้นแล้วก็คู่หูของฉันมันค่อนข้างที่จะหิวน่ะแล้วยิ่งเป็นดวงจิตของอสูรด้วยแล้วก็มันก็ยิ่งชอบใหญ่เลยล่ะพอโดโก้ได้ยินอาเธอร์บอกมาแบบนั้นแล้วก็ได้ถามกลับไปละครับว่าหาเจ้าตัวเล็กนี่เนี่ยนะที่กินดวงจิตอสูรเข้าไปหมดนะแต่ในระหว่างที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่นั้นมันก็มีสัตว์อสูรที่ยังหลงเหลืออยู่ได้เข้ามาเพื่อหวังที่จะโจมตีอาเธอร์จากทางด้านหลังล่ะครับซึ่งเทสเซียที่เห็นเช่นนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากแต่อาเธอร์ก็ชิวมากๆเลยล่ะครับเขาได้ใช้ดาบสะบั้นหัวของเจ้าสัตว์อสูรขาดครึ่งไปเพียงแค่ดาบเดียวเท่านั้นซึ่งหน่วยสอดแนมคนอื่นๆที่ได้เห็นก็ต้องอึ้งกันเป็นอย่างมากเลยล่ะครับอาเธอร์ที่เห็นเช่นนั้นจึงได้บอกกับทุกคนไปแล้วครับว่า โทษทีเหมือนผมจะพลาดไปตัวหนึ่งเนี่ยแต่ก็เถอะแต่พวกคุณอยากจะถามอะไรผมแล้วล่ะก็ขอให้ผมได้ไปอาบน้ำและหาอะไรกินก่อนได้ไหมเทสเซียที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้บอกกับหัวหน้าหน่วยไปแล้วครับว่าเรื่องของเขาฉันขอรับประกันเองค่ะหัวหน้าใช่แล้วล่ะเดี๋ยวเราจะเป็นคนคุ้มกันเขากลับไปที่ฐานบัญชาการเองเพราะเขาก็เป็นสหายเก่าของพวกเราเช่นเดียวกันอาเธอร์ที่ได้ยินเฮเลนพูดมาแบบนั้นก็ได้ยิ้มออกมาทันทีเลยล่ะครับส่วนทางด้านของเทสเซียก็ได้ยิ้มทักทายอาเธอร์ไปแล้วก็ได้คิดแล้วครับว่าฉันไม่แปลกใจเลยว่าเขาคือเพื่อนเก่าของฉันแต่ในใจลึกๆของฉันเองก็รู้สึกแปลกๆและไม่ค่อยสบายใจมากนักเพราะมันก็หลายปีมาแล้วที่พวกเราไม่ได้เจอกันเลยและฉันเองก็คิดว่าเมื่อพวกเราได้มาเจอกันอีกครั้งมันจะต้องไม่เหมือนเดิมแน่ๆแต่ฉันบอกได้เพียงว่าทุกคนดูตื่นเต้นที่เขาได้มาปรากฏตัวอย่างกระทันหันแบบนี้แต่ทางด้านของอาเธอร์เองก็เหมือนจะเก็บความลับอะไรเอาไว้อยู่เหมือนกับว่าเขากำลังพยายามจะตอบแค่บางเรื่องที่สำคัญเท่านั้นมันจึงทำให้โดโก้ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่แต่มันก็เพียงพอที่จะทำให้เขาคิดวางแผนต่อไปข้างหน้าได้และพอทุกคนได้ประชุมกันเสร็จแล้วจัดมินก็ได้ขอตัวออกไปข้างนอกก่อนละครับซึ่งตอนนี้เทสเซียจะอยู่กับอาเธอร์2ต่อ2เท่านั้นอาเธอร์ที่เห็นเช่นนั้นจึงได้บอกกับเทสเซียไปละครับว่านี่มันก็ผ่านมานานแล้วนี่เนาะฉันคิดถึงเธอนะเทสเซียที่ได้ยินอาเธอร์บอกมาแบบนั้นก็ได้ร้องไห้ออกมาทันทีเลยล่ะครับพร้อมกับได้กระโดดเข้าไปกอดอาเธอร์ทันทีแล้วก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปว่านายมันบ้าอาเธอร์บ้าที่สุดเลยฉันก็คิดถึงเธอเหมือนกันนะนี่เธอยังเป็นเด็กขี้แยอีกเหรอเทสเงียบไปเลยบอกเลยว่าฉันไม่เหมือนเดิมแล้วย่าครับงั้นเธอบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าที่ผ่านมาเธอเป็นยังไงบ้างฉันอยากรู้เรื่องของเธอทั้งหมดเลยล่ะและภาพก็ได้ตัดมาที่ด้านนอกล่ะครับซึ่งทางฝั่งของพวกดาวัตที่ได้นั่งรอฟังข่าวจากเทสเซียอยู่ก็ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดพอสมควรดาวัตจึงได้พูดขึ้นมาแหละครับว่าโอ้ยโอ้ยฉันไม่สบอารมณ์เลยโว้ยแต่คาเลียก็เห็นต่างกับดาวัตล่ะครับเธอจึงได้บอกกับดาวัตไปว่าแต่แบบนี้ก็ดีแล้วนะไม่งั้นต่อให้พวกเรายกกองทัพไปทั้งหมดกองทัพของพวกเราก็ใช่ว่าจะปลอดภัยกลับมาทั้งหมดแบบนี้ดาวัตที่ได้ยินคาเลียบอกมาแบบนั้นก็ได้พูดสวนกลับไปทันทีเลยล่ะครับว่ามันก็ใช่อยู่หรอกแต่มันจะเป็นไปได้ด้วยเหรอที่อาเธอร์นั้นจะสามารถจัดการสัตว์อสูรทั้งหมดได้ด้วยตัวคนเดียวนะและถ้าเขาสามารถฆ่าพวกมันได้จริงๆแล้วล่ะก็เขาจัดการมันด้วยวิธีไหนกันล่ะคาเลียที่ได้ยินดาวัตพูดมาแบบนั้นก็ได้กระแนะกระแหนดาวัตไปละครับว่าอุ๊ยอุ๊ยฉันได้กลิ่นพวกตัวอิจฉาด้วยแหละตัวเอง ฉันรู้แล้วแบบนี้ฉันต้องขอท้าดวลกับเขาแล้วล่ะคาเลียกับสแตนาที่ได้ยินดาวัตพูดมาแบบนั้นก็ได้รีบบอกเขาไปพร้อมกันทันทีเลยล่ะครับว่าพอเหอะอย่าเลยเชื่อพวกฉันเถอะทำไมนายชอบเยอะจังเลยฮะพอยังไงเขาก็แค่ตัวคนเดียวดาวัตถึงแม้ว่าเขาจะแข็งแกร่งขนาดไหนก็ใช่ว่าเขาจะจบสงครามได้ด้วยตัวคนเดียวซะหน่อยดาวัตที่ได้ยินคาเลียพูดมาแบบนั้นก็ได้บอกกับคาเลียไปแล้วครับว่าเธอไม่ต้องมาพูดหรอกนะเจ้านั่นมันไม่ปกติแล้วถ้ามันสามารถฆ่าสัตว์อสูรมานาทั้งฝูงนั่นได้มีหนำซ้ำเขายังบอกมาว่าเขาสามารถจัดการอสูรกลายพันธุ์ระดับ S ได้ด้วยตัวคนเดียวและพอฉันได้เห็นท่าทางตอนที่เขาได้คุยกับทุกคนที่นั่นแล้วฉันนี่นะรู้สึกหมั่นไส้สุดๆไปเลยล่ะแต่นะที่ได้ยินดาวัตพูดมาแบบนั้นก็ได้บอกกับเขาไปแล้วครับว่าแต่ฉันก็คิดว่าทุกคนไม่ได้คิดแบบนายหรอกนะเฮ้ย ทำไมนายต้องไปเข้าข้างมันด้วยวะเนี่ยฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะเข้าข้างใครหรอกนะแต่ฉันก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ที่จะให้ไปตัดสินใครโดยที่พวกเรายังไม่ได้คุยกันแม้แต่คำเดียวนายเองก็เคยได้ยินเรื่องของเขามาจากท่านเทสเซียบ่อยๆแล้วนี่นายไม่คิดว่าพวกเราเองก็สมควรที่จะให้เกียรติเขาสักหน่อยอย่างนั้นหรอดาวัตที่ได้ยินสแตนาร์ดบอกมาแบบนั้นก็ได้พูดขึ้นมาแล้วครับว่านั่นมันก็แค่ความทรงจำตอนเด็กของเทสเซียแต่ตอนนี้นายเองก็ได้เห็นอาการของทั้งสองคนแล้วนี่ ไม่เอานะนายเองก็อาจจะได้คุยกับเธอด้วยก็ได้นะสแตนาร์ดที่ได้ยินดาวัตกระแนะกระแหนมาก็โกรธจัดเลยล่ะครับเขาจึงได้บอกกับดาวัตไปว่าเฮ้ยปากของนายมันจะมากเกินไปแล้วนะจะทำตัวเป็นเด็กไปถึงไหนกันอะไรเล่าฉันก็พูดไปตามความรู้สึกที่ฉันคิดก็แค่นั้นเองส่วนทางด้านของคาเลียที่เห็นทั้งสองคนเริ่มมีปากเสียงกันขึ้นมาแล้วก็ได้เข้าไปห้ามพวกเขาเอาไว้ล่ะครับแต่ว่าสถานการณ์มันก็ไม่ดีขึ้นเลยแต่มันก็ไปฝั่งของดาวัตล่ะครับที่ยอมถอยออกมาเพราะตัวของเขาเองก็รู้ดีว่าสิ่งที่สแตนาร์ดพูดออกมานั้นมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดแต่ทันใดนั้นเทเสียที่ได้เดินออกมาจากเต็นท์ประชุมแล้วก็ได้บอกกับทุกคนไปแล้วครับว่าทุกคนเป็นยังไงกันบ้างพวกเราประชุมกันเสร็จแล้วล่ะดาวัตที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้ยิ้มแฉ่งออกมาเลยล่ะครับแล้วก็ได้เดินตรงเข้าไปหาอาเธอร์ทันทีพร้อมกับได้บอกอาเธอร์ไปว่าอาเธอร์เลวินฉันดาวัตคาเรลซึ่งเป็นบุตรชายคนที่4ของตระกูลคาเรลฉันขอท้าประลองกับนายซึ่งพอทุกคนที่เห็นว่าดาวัตได้ไปขอท้าดวลกับอาเธอร์ก็ได้เชียร์ดาวัตกันใหญ่เลยล่ะครับเอาเลยดาวัตเจ้าจงทำให้ทุกคนเห็นว่าพลังขวานแห่งตระกูลคาเรลของนายน่ะมันสุดยอดแค่ไหน แต่ก่อนที่จะเริ่มประลองกันนั้นอาเธอร์ก็ได้ถามดาวัตไปแล้วครับว่าฉันรู้นะว่าฉันยอมรับคำท้าของนายไปแล้วแต่ฉันก็อยากจะรู้เหตุผลจริงๆว่าทำไมนายถึงอยากจะต่อสู้กับฉันล่ะดาวัตที่ได้ยินอาเธอร์ถามมาแบบนั้นก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่ามันก็แค่เรื่องศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายนะส่วนทางด้านของโดโก้ที่เห็นว่าได้มีการท้าประลองกันเกิดขึ้นแล้วเขาก็ได้เข้ามาเป็นกรรมการให้ละครับและก็ได้บอกกฎการประลองให้กับทั้งสองคนไปว่าให้พวกเจ้าใช้มานาเสริมร่างกายได้แล้วถ้าหากว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งประกาศยอมแพ้หรือหมดสภาพในการต่อสู้ก็จะถือว่าผู้นั้นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปพอโดโก้ได้บอกกติกาเสร็จแล้วเขาก็ได้หันไปมองที่อาเธอร์ละครับพร้อมกับได้คิดว่าดาวัตเองก็เป็นนักรบที่แข็งแกร่งคนหนึ่งและยังเป็นเด็กที่ชอบต่อสู้มากอีกด้วยไหนขอดูหน่อยสิว่าอาเธอร์คนนี้จะแข็งแกร่งสมคำล่ำลือหรือไม่พอโดโก้ได้คิดเสร็จแล้วเขาก็ได้ให้สัญญาณการประลองทันทีซึ่งทางฝั่งของเจ้าดาวัตที่ได้หมั่นไส้อาเธอร์อยู่แล้วก็ไม่รอช้าละครับเขาได้พุ่งเข้าไปหาอาเธอร์อย่างรวดเร็วแต่ว่าอาเธอร์นั้นก็ยังสามารถหลบการโจมตีของเขาได้อย่างง่ายดายพร้อมกับได้หันไปมองด้วยจิตสังหารล่ะครับมันจึงทำให้เจ้าดาวัตสัมผัสได้ทันทีเลยล่ะครับว่าถ้าเขาบุกผีผามเข้าไปตัวเองได้ตายสมใจแน่เจ้าดาวัตที่คิดแบบนั้นได้แล้วเขาก็ได้กระโดดทิ้งระยะห่างออกมาล่ะครับมันจึงทำให้คนที่ได้เห็นการต่อสู้ในครั้งนี้อยู่นั้นก็ได้ตะโกนบอกกับดาวัตไปแล้วครับว่าโดอะไรเว้ถ้าป๊อตก็ยอมแพ้ไปดิดาวัตที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้บอกกับพวกเขาไปแล้วครับว่าพวกแกหุบปากไปเลยฉันก็กำลังต่อสู้อยู่นี่ยังไงเล่า ส่วนทางด้านของคาเลียและสแตนะที่ได้เห็นท่าทางของดาวัตแล้วก็ได้มองหน้ากันทันทีเลยล่ะครับพร้อมกับได้คิดว่าฉันเองก็ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับดาวัตมานับครั้งไม่ถ้วนฉันจึงได้เห็นเขาโจมตีพวกสัตว์อสูรอย่างบ้าคลั่งและยังได้เคยเห็นเขาเอาชนะนักผจญภัยในระดับเดียวกันด้วยรอยยิ้มในการกระหายการต่อสู้และความมั่นใจในตัวเองอยู่ตลอดเวลาแต่ตอนนี้ตัวของฉันเองก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเองเลยล่ะเพราะจากที่ฉันเห็นฉันรับรู้ได้เลยว่าตอนนี้ดาวัตเขาไม่ได้ต่อสู้ด้วยรอยยิ้มหรือมีความมั่นใจว่าเขาจะเอาชนะอาเธอร์ได้เลยแต่มันกลับกลายเป็นความหวาดกลัวที่เขามีต่ออาเธอร์ต่างหากมันจึงทำให้การโจมตีของดาวัตนั้นค่อนข้างที่จะสิ้นหวังมากเลยล่ะครับแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้อาเธอร์เลยแม้แต่น้อยแต่ทางด้านของอาเธอร์ที่เห็นว่าการประลองนี้มันเริ่มชักจะน่าเบื่อขึ้นมาแล้วเขาก็ได้เริ่มทำการโจมตีสวนกลับทันทีและเพียงแค่หมัดเดียวเท่านั้นที่ได้เข้าเป้าไปที่ท้องของดาวัตมันก็แทบที่จะเพียงพอที่จะทำให้ดาวัตจุกจนต้องถอยล่าออกไปเลยล่ะครับซึ่งดาวัตที่เห็นว่าตัวเองไม่สามารถโจมตีอาเธอร์ได้เลยก็ได้แต่คิดแล้วครับว่าความเร็วในการตอบสนองของหมอนั่นมันเป็นปีศาจชัดๆแต่ฉันก็ไม่ยอมแพ้หรอกเฟ้ยเอานี่ไปกินพอดาวัตได้พูดจบแล้วเขาก็ได้ใช้ขวานทุบไปที่พื้นเพื่อให้ก้อนหินมันกระเด็นเข้าไปใส่อาเธอร์ล่ะครับแต่ว่าอาเธอร์ก็ยังสามารถป้องกันการโจมตีนั้นได้อย่างง่ายดายซึ่งทางเจ้าดาวัตเองก็ได้ใช้จังหวะที่อาเธอร์กำลังป้องกันเศษหินอยู่นั้นเข้ามาโจมตีจากทางด้านหลังล่ะครับแต่ไม่ว่าดาวัตจะโจมตีอาเธอร์ยังไงเขาก็ไม่สามารถทำอะไรอาเธอร์ได้เลยมันจึงทำให้เจ้าดาวัตโมโหเป็นอย่างมากกับระดับฝีมือของเขาที่มันห่างชั้นกับอาเธอร์ถึงขนาดนี้แต่ทันใดนั้นอาเธอร์ก็ได้โจมตีเจ้าดาวัตกลับไปหลายจุดเลยล่ะครับซึ่งถ้าจะให้ผมเปรียบเทียบมันก็เหมือนกับว่าอาเธอร์นั้นได้ตัดเอ็นร้อยหวายของดาวัตออกไปทั้งตัวแล้วมันจึงทำให้ดาวัตที่โดนเข้าไปก็ถึงกับหยุดนิ่งและสั่นดึกๆแล้วก็ได้ล้มลงไปเองในที่สุดคนในสมาชิกหน่วยสอดแนมที่ได้ดูการประลองในครั้งนี้อยู่ก็ได้ต่างพูดกันขึ้นมาแล้วครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนั่นมันอาการรั่วไหลของมานาสินะสแตนะที่ได้ยินคาเลียพูดมาแบบนั้นก็ได้พูดขึ้นมาเหมือนกันแล้วครับว่าเธอหมายถึงสภาวะมานาที่ถูกปิดกั้นใช่ไหมฉันก็เคยอ่านเรื่องเกี่ยวกับการรั่วไหลของมานาในร่างกายและจุดที่มานาจะรั่วไหลออกมาได้แต่จุดพวกนั้นมันมักจะถูกป้องกันไปในตัวตามความแข็งแกร่งของแต่ละคนใช่แล้วล่ะแล้วมันก็ยังเป็นจุดเล็กๆที่แทบจะไม่มีใครเล็งโจมตีจุดนั้นในการต่อสู้เลยฉันคิดว่าพวกเราได้เห็นอะไรที่มันสุดยอดแล้วล่ะคาเลียส่วนเจ้าดาวัตที่นอนหมดสภาพอยู่นั้นก็ได้พูดขึ้นมาแล้วครับว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของฉันกันเนี่ยทำไมร่างกายของฉันมันขยับไม่ได้เลยแต่ทันใดนั้นปู่วิเลียนก็มาถึงแล้วล่ะครับเขาจึงได้พูดขึ้นมาว่าเป็นยังไงหนุ่มน้อยเธอสบายดีไหมพอทุกคนได้ยินเสียงนี้ก็ได้หันไปมองกันเป็นตาเดียวเลยล่ะครับและพอเทสเซียได้เห็นพวกปู่ของเขามาถึงแล้วก็ได้ถามไปล่ะครับว่าพวกคุณมาตอนไหนกันคะเนี่ยแต่ปู่วิเลียนก็ได้เข้ามาหาอาเธอร์พร้อมกับได้เข้ามาคว้าคอของอาเธอร์เอาไว้แล้วก็ได้ถามอาเธอร์ไปว่าจะกลับมาทำไมไม่บอกกันก่อนล่ะยินดีที่ได้พบกันอีกครั้งนะครับ ปู อาเธอร์คุณหนูซิวี่พวกคุณทั้งสองคนเปลี่ยนไปมากเลยนะครับกับผมได้ผ่านการฝึกแบบคฤโหดมานะแล้วคุณล่ะรู้ได้ยังไงว่าผมมาถึงแล้วปู่วิเลียนที่ได้ยินอาเธอร์ถามมาแบบนั้นก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่าก็ท่านอันเดียได้รับข้อความจากท่านวินซัมนะสิฉันก็เลยรีบมาที่นี่เลยล่ะใช่แล้วเพราะข้าเองก็คิดว่าเจ้าน่าจะถูกส่งไปยังที่คุณหนูเทสเซียประจำการอยู่ไหนบอกข้ามาสิว่าเจ้าไปทำอะไรมาบ้างอาเธอร์ที่ได้ยินอันเดียถามมาแบบนั้นก็ได้บอกกับเขาไปแล้วครับว่าเฮ้ยเอาจริงๆเลยนะผมก็ไม่อยากจะนึกถึงมันเลยเพราะว่าพอผมได้มาถึงแล้วพวกเราอสูรมันก็ได้เข้ามารุมโจมตีผมกับซิวี่ทันทีพวกเราก็แทบจะไม่ได้พักหายใจหายคอกันเลยล่ะเทสเซียที่ได้ยินอาเธอร์บอกมาแบบนั้นก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยล่ะครับพอสิ่งที่อาเธอร์ได้เล่าให้โดโก้ฟังนั้นเป็นเรื่องจริงเธอจึงได้ถามอาเธอร์ไปต่อว่านายเป็นคนจัดการอสูรทั้งหมดด้วยตัวคนเดียวจริงๆสินะแล้วเรื่องประตูล่ะนายเข้าไปได้ยังไงปู่วิเลียนที่เห็นว่าเทสเซียถามอาเธอร์ไม่หยุดก็ได้บอกกับเธอไปแล้วครับว่าไม่ใช่ตอนนี้นะเทสเพราะมีเรื่องที่ฉันจะต้องปรึกษากับอาเธอร์เป็นการเร่งด่วนตอนนี้มันไม่เหมาะที่จะมาคุยอะไรแบบนั้นเราจะไปกันแล้วเหรอคะท่านปู่เทสเซียได้ถามปู่กลับไปแต่อันเดียก็ได้บอกกับเทสเซียไปแล้วครับว่าไม่ใช่พวกเราหรอกคุณหนูเพราะว่าท่านต้องอยู่ที่นี่ยังไงล่ะส่วนพวกเราต่างหากล่ะที่จะต้องออกไปโอ้อะไรกันล่ะคะอาเธอร์เพิ่งกลับมาถึงได้ไม่นานพวกท่านก็จะพาเขาไปอีกแล้วเหรออาเธอร์ที่เห็นว่าเทสเซียกำลังงอแงอยู่ก็ได้บอกกับเธอไปแล้วครับว่าเทสฉันเองก็มีหลายๆอย่างที่อยากจะถามพวกเขาเหมือนกันนะใช่แล้วล่ะเทสเซียเพราะ dungeon แห่งนี้ก็ได้ถูกพิชิตไปแล้วถึงยังไงซะทุกคนก็ต้องออกเดินทางในไม่ช้านี้เธอเองก็มีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบอยู่ถูกต้องไหมล่ะเพราะหลังจากนี้ทีมของเธอจะต้องยุ่งกันอีกแน่ฉะนั้นจงเตรียมตัวให้พร้อมแล้วเจ้ายังจำสิ่งที่เราตกลงกันเอาไว้ก่อนหน้านี้ได้ไหมเทสเซียที่ได้ยินปู่ถามมาแบบนั้นก็ได้ทำหน้าเศร้าออกมาละครับก่อนที่เธอจะตอบปู่ไปอย่างเข้มแข็งว่าฮ่าฉันจำได้ว่าจะต้องเข้มแข็งขึ้นด้วยพลังของตัวเองรับทราบค่ะท่านดีมากจงแข็งแกร่งขึ้นด้วยพลังของตัวเองซะอันเดียที่เห็นว่าทุกคนสามารถตกลงกันได้แล้วก็ได้พูดขึ้นมาแล้วครับว่าเอาล่ะเตรียมตัวออกเดินทางกันได้แล้วเพราะหลายเดือนที่ผ่านมาคุณหนูเทสเซียเองก็แข็งแกร่งขึ้นมากเหมือนกันและการต่อสู้ที่ผ่านมานั้นมันก็สามารถฝึกการต่อสู้ของคุณหนูได้เป็นอย่างดีเลยล่ะเทสเซียที่ได้ยินอันเดียพูดมาแบบนั้นจึงได้พูดขอบคุณอันเดียไปละครับขอบคุณนะคะท่านอาจารย์ที่ช่วยชี้แนะหนูซึ่งอาเธอร์ที่ได้ยินเทสเซียพูดมาแบบนั้นก็แปลกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับเขาจึงได้คิดว่าท่านอาจารย์อย่างนั้นเหรออันเดียรับเทสเซียเป็นลูกศิษย์เหรอเนี่ยฉันไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนเลยและพอทุกคนได้ตกลงกันเสร็จแล้วพวกเขาก็ได้เดินออกนอกเต็นท์กันมาล่ะครับและพอสแตนาร์ได้เห็นอาเธอร์ออกมาแล้วก็ได้ทำความเคารพไปทันทีดาวัตที่เห็นเช่นนั้นจึงได้ตะคอกใส่สแตนาร์ไปละครับว่าเฮ้ยแล้วทำไมนายต้องไปทำความเคารพเขาด้วยล่ะเนี่ยก็มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำนี่ฉันทำผิดอะไรไปอย่างนั้นเหรอส่วนทางด้านของพวกอาเธอร์นั้นก็ได้เดินไปที่ประตูวาร์ปกันทันทีเลยล่ะครับแต่ในระหว่างที่อาเธอร์กำลังจะเดินเข้าไปในวาร์ปอาเธอร์ก็อดสงสัยไม่ได้ล่ะครับเขาจึงได้ถามซิวี่ไปว่าแล้วทำไมเธอถึงไม่คุยกับเทสเซียไปล่ะซิวี่ที่ได้ยินอาเธอร์ถามมาแบบนั้นก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่าแหมแหม สาวๆมันก็ต้องมีความลับกันบ้างนะสิอ๋อเหรอนี่เธอเป็นสาวแล้วเหรอเนี่ยเอาหน้าเดี๋ยวหนูจะไปเซอร์ไพรส์เธอเองพอพูดจบพวกเขาก็ได้เดินเข้าไปในวาร์ปกันทันทีแต่พออาเธอร์ได้มาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วเขาก็ได้พบกับหมีที่มีตัวขนาดมหึมาที่ได้ยืนตะง่าพร้อมที่จะเอาเรื่องอาเธอร์อยู่ตรงหน้าของเขาล่ะครับและสำหรับตอนนี้ก็ได้จบลงไปแล้วซึ่งเจ้าหมีตัวนี้จะเป็นอสูรหรืออะไรกันแน่เดี๋ยวเราก็มาพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้จบแล้วครับบ๊ายบาย